ครับผม นี่ก็เป็นแปลงผักบุ้งครับผมที่ผมว่าไว้ครับ ครับมืออื่นมือฮื้อครับผม ก็บ่รู้ว่ามือใดครับ เพราะว่าคันมันได้คันมันได้รุ่นนี้ก็ ก็พ่อถอนนะครับพี่น้องพ่อถอนพ่อลกแล้ว ถ้าเกิดว่ามันยาวหลายก็แม่ค้าครับเพิ่นก็ติครับ ความแซ่บความอร่อยมันก็สิ บ่บ่ดีเท่าที่ควรครับผมถ้าเกิดมันยาวครับผมนี่คันถึกฝนนี่ขามขึ้นคันเฮามาสู้มาตองนี่มันสิล่มนี่พี่น้องคันเกิดว่ามันล่มนี่แฮ่งสิเป็นผลเสียครับสำหรับ ผู้ปลูกผักบุ้งครับผม ครับผักบุ้ง นี่ครับผักหอมหาแปลงครับผมที่มันเหลือพี่น้องมันเหลือจาก โอ้ผ่านมาหลายเดือนครับผมบ่ได้ปลูก แล้วก็ที่นี่มันก็ทั้งฝนน้ำแน่ทั้ง เวลากับบ่มีครับผมตอนนี้ผมก็บ่ได้มาปลูกน้ำหรอกครับผมอันนี้มันมีตาสาวออยลีกับพ่อเฒ่าครับมาปลูกครับผมนี่ครับ ผักหอม กำลังงามพี่น้องถือฝน ครับ กับภาวนาให้ได้ราคาดีครับผม <laughs> ครับนี่ครับผักบุ้งครับผม เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บพี่น้องนี่ วิธีการเฮ็ดแปลงก็บ่ยากเลยพี่น้องเขาไถขึ้น ไถติดกันประมาณ อ่าปกติแล้วที่ตะกี้ผมว่านนี่จะแปลงง่ายกว่านี้พี่น้องอันนี้พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดบ่แปลงบ่ใหญ่ แล้วแต่เฮาสิเอาขนาดใดครับผมเฮาสิเอาขนาด ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผานไถก็แล้วแต่ครับผมแต่กี้ผมก็เอาเคยเอาเก้าหรือสิบครับผานไถมันจะแปลงง่ายกว่านี้เนาะ ครับเฮาไถ ไถแล้วเฮาวนมาไถวนมาเรามาไถครับเป็นเป็น อ่า เจ็ดหรือแปดแล้วก็แล้วแต่พี่น้องครับผานไถ เราเฮาก็มายกยกร่องครับพี่น้องยกร่องยกขึ้น ยกส่วนพี่น้องยกส่วนนี้ครับส่วนทางนี้ ยกส่วนขึ้นแล้วเฮาก็เอาคาดเคลียร์แปลงครับผม เคลียร์แปลงให้มันเสมอกันครับผมเสมอกันให้ตรงกลางมันจิโน่นแน่ครับอย่าให้มันเป็นแอ่งพี่น้อง หรือเฮาสิเฮ็ดเป็น เรียบเสมอกันเลยก็ได้ครับแต่ว่าหน้าฝนก็แนะนำให้ เป็นแปลงที่โน่นนู่นกลางครับผมโน่นนู่นกลางครับแล้วเขาก็ว่านผักบุ้งครับผม ว่านผักบุ้งลงครับ แปลงนึงก็สิ แล้วแต่เฮาสิ เอาครับผม เฮาสิเอาซองนึงครับถุงถุงนึงนะครับผมถุงละโลครับผม ถุงละโลก็ จะประมาณอันนี้เป็นโลละร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้าครับผมเป็น พัน นี่ครับเดี๋ยวซ่องซ่องผักบุ้งอยู่นี่ครับสิเอาพี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับตาซ้อนแดงครับพี่น้อง ผักบุ้ง ซ้อนแดง นี่ครับยอดไผ่เก้าครับผมนี่เป็นพันธุ์ที่ เอามาว่านประจำครับผมเอามาว่านประจำ เพราะว่า มันได้ผลผลิตดีครับได้ผลดีครับผมที่เอามาว่านครับ มันจะต้น นี่ครับลักษณะต้นมันจะ ใสงามครับพี่น้องใสงามแล้วก็ต้นงามดีครับผม บางชนิดนี่ เอามาว่านนี่ครับผู้บรูนี่เอามาว่านนี่มันสิเป็นแหนงพี่น้อง ครับเป็นแหนง ว่านใหม่ๆนี่มันสิเป็นอ่าเป็นแหนงเป็นล่ำขึ้นมาตรงกลางเลยพี่น้องเป็นขอประเภทนั้น จะ บนิยมครับผมจะบนิยม เขาก็คัดเกรดคัดประเภทที่ ผักบุ้งเขาเสียมาว่านอยู่ อันนี้ยากับบ่ได้ฉีดครับยาคุ้มกับบ่ได้ฉีดครับผมใส่แต่แต่ปุ๋ยครับผม เขาพอตอนเขาหว่านอ่า อยากให้ดีก็คือ ใส่ ยอดดอยครับใส่ยอดดอยหรือใส่ฝุ่น รองพื้นก็ดีขึ้นครับผมแล้วเขาก็ หว่านในผักบุ้งครับผมเมล็ดผักบุ้ง ถุงหนึ่งหรือถุงเคิงก็แล้วแต่ ผู้ที่ต้องการสิเอาความหนาความบางส่ำใดครับผม แล้วเขาก็ พอตะวันถุงหนึ่งแล้วเขาก็เอา ผู้ใดมีแกบก็เอาแกบก็ได้ครับผมแกบดิบครับเอา คุ้ม วานคุ้มแล้วก็เอา ผู้ใดมีฟางก็เอาฟางนะครับผมแต่ว่าที่ นิยมก็เอา ฟางแหละครับผมฟางคุ้ม หรือผู้ใดอยากให้ปรับสภาพดินไปในโตเขาก็เอาแกบดิบใส่น้ำอีกทีนึงครับผมใส่คุ้มทับข้างบนอีกทีนึง ก็เป็นผลดีครับพี่น้อง ใส่ทั้งสองอย่าง ก็เป็นผลดีครับผม เอาครับมาต่อพี่น้อง ครับ มันก็เป็นผลดีครับผม เอาว่าไอ้ ผู้ที่นิยมเพิ่นก็ นิยม ทั้งสองประเภทครับผม ครับนี่ครับผักบุ้ง นี่เขาก็ ถอนครับผมถอน บางท่านก็ มัดเป็นโล่ค่าแปลงเลยครับผมแต่ว่านี่ อ่าเคยเฮ็ดกะเฮ็ดเป็นโคนพี่น้องเป็นมัด มัดหนึ่งก็สิเป็นโลกว่าพี่น้องโลกว่า เขาก็เอาไป นี่ครับใบแต้ใบแต้ใบน้อยนั่นแหละครับพี่น้องครับใบแต้ใบน้อย ครับเขาก็ไปเอาออก สางออกนิดหน่อย ครับเราไปสั่งกิโลครับเอาไปล้างน้ำแล้วครับพี่น้องล้างน้ำดีๆ เปิดน้ำดีๆคือยังเขาล้างผักหอมมาละ เราก็ไปสั่งกิโล สั่งกิโลแล้วก็เอาไปให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยก็ยัดถุงครับผมถุงละห้ากิโลครับผมถุงละห้ากิโล ช่วงมันมีราคาอีหลีมันก็ถุงละร้อยครับถุงละร้อยกว่าหรือขึ้นถึงสองร้อยก็มีพี่น้อง คันเดโลละยี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมแต่ว่าสำหรับแม่ค้าที่ไปนั่งขายครับผมก็เพิ่นก็ขายได้ บ่รู้ว่าช่วงนี้มันสิราคาจักบาทเนาะครับเนาะช่วง เศรษฐกิจโควิดจังซี่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตลาดกำลังจะเปิดแล้วก็ร้านค้าร้านขายก็เริ่มสิ กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ภาวนาให้ราคาดีครับผมสำหรับผักบุ้งครับผม แล้วก็ผู้ที่สนใจอยากปลูกครับผมมันก็ เฮามี พื้นที่ จำกัดเฮาก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง ผมก็เคยเห็นแล้วเพิ่นมีพื้นที่ ประมาณ ห้าเมตรครับห้าเมตรคูณสิบเมตรเพิ่นก็เฮ็ดได้พี่น้อง เพิ่นก็ยกแปลงขึ้นจังซี่ละแปลงใหญ่ๆจังซี่ละ แล้วก็เอาเฮ็ดคือผมว่าล่ะครับพี่น้องแล้วก็ ให้ดีก็เอารองพื้นหว่านแล้วก็ฟางคุ้มน้ำก็เอาน้ำประปาละพี่น้องหดน้ำประปาหดเช้าหดแลง ครับมันเกิดมันเกิดแล้วก็เอาปุ๋ยอ้อย ครับประมาณใส่ปุ๋ยก็ประมาณสองสามสองเที่ยล่ะพี่น้องอย่างหลายเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันมันใส่หลายมันงามหลายมันบ่ได้ ขนาดของมันหรือ เราต้องเบิ่งเบิ่งว่ามันสิส่ำใดล่ะครับพี่น้องบ่แม่นว่าใส่อย่างเดียว <laughs> นี่แหละครับนี่ก็ได้ขนาดที่เฮาสิพอถอนแล้วครับผม พอถอนถ้าเกิดว่าเฮาถอนนี่มันสิยาวเด้พี่น้องนี่เบิ่งจังซี่มันก็ งามงามครับแต่ว่าคันถอนขึ้นมาก็ยาว ครับ ยายเปครับผมที่เพิ่นมา ลกหอมมาลอกหอมซอยประจำนี่เพิ่นมีพื้นที่จำกัดอยู่หน้าบ้านเพิ่น เพิ่นขายเงินได้ก็ได้งวดละหลายบาทอยู่พี่น้องนี่ครับซื้อซองหนึ่ง ซื้อซองหนึ่งครับนี่ซอง ผักบุ้งยอดไผ่หรือมันมีหลายขนาดหลายยี่ห้อและหลายราคาพี่น้อง หลายราคาสำหรับกัน ผักบุ้งที่เฮาสิซื้อเมื่อวาน หัวไหลไปหน้าครับผมหัวไหลไปหน้าสามารถเฮ็ดได้พี่น้องผู้ใดบ่มีเครื่องจักรเครื่องทุนแรงก็เอาบักจกนะพี่น้องบักจก กลกลกล ตากดินไว้จักหน่อยเฮาก็คาด คาดกวาดกวาดกวาดครับผมเพราะว่าคาดนี่ก็สิมีประจำบ้านอยู่แล้วผู้ใดบ่มีก็ซื้อได้ครับ <laughs> ตามร้านค้าร้านขาย ครับมาเคลียร์ มันก็จะมี สำหรับราคาผักบุ้งก็จะมีราคาถุงละร้อยเศร้า ถุงละร้อยครับผมร้อยสองร้อย ก็มีครับหลายขนาดหลายราคาเอามาหว่าน ครับผม ก็ ที่เขาไปร้านค้าเขาไปซื้อมันก็เขาจะก็แนะนำอยู่ครับผมว่าราคาใดยี่ห้อใดที่คนนิยมที่ เอามาหว่านครับผม หว่านไว้ มันก็หดเช้าหดแลงเลยพี่น้องมี ปุ๋ยปุ๋น ขอโทษครับมีฝุ่นก็ใส่ฝุ่นมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเพราะว่าจะให้ผักเขางามเดี๋ยวไปขายครับพี่น้อง สำหรับ โรคที่เกิดจาก ที่มีโรคผักบุ้งครับผมก็จะมีจะปกติเราจะมีแต่เชื้อราพี่น้องเชื้อราครับผม เชื้อรานี่มันก็จะเป็นราราแป้งนะพี่น้องจะเป็นใบแต่ขาวๆราแป้งหรือราดำ ก็มันจะมีสองประเภทเลยพี่น้อง ใบมันจะออกขาวๆครับขาวแล้วก็ที่เป็นดำเช่นใดบุครับ ส่วนมากนะครับเนาะ เขาก็ฉีดยาเชื้อราไว้ถ้าเกิดว่ามันมีนะครับเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นแต่ว่าคันบ่มีว่าเป็นเขาก็บ่ต้องฉีดครับพี่น้องบ่ต้องฉีด ถึงเวลาถอนขายก็ถอนขายง่ายๆครับผม นี่แหละครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยก็สิมีราคาดีครับผมมีราคาดีแล้วก็ ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดว่าร้านค้าร้านขายเพิ่นเปิดให้การบริการเอาไปขายมันก็สิราคาก็สิขยับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าปลูกได้เอาไปขายเองก็ สิดีอีกอย่างนึงครับพี่น้องมีตลาดตามตำบลตลาดตามชุมชนนะครับเนาะเอาไปมัดขาย ไปมัดขายแล้วก็ไปย่างค้าขายมันก็สิได้ดีพี่น้อง แต่ว่าก็เคยผมเคยได้ยินครับผมบางหมู่บ้านหรือบาง อ่ามองอาจสิปลูกบ่ได้หว่านบ่ได้คือจังซี่ครับผมมันก็สิมีอยู่กันครับผมหว่านแล้วมันคือบ่งาม ก็เคยมีครับที่เพื่อนเอ่อหมู่ที่ทำงานเพิ่นเคยถามเนาะครับว่าผักบุ้งเอาเฮ็ดจังใดคือหว่านงามแท้นะเฮ็ดอันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่งามมันก็อาจสิเป็นไปได้ครับผมบางพื้นที่บาง ดินจังมองอาจสิเป็นไปได้ครับผมว่าที่มันบ่งาม มันก็เลือกดินอยู่เด้พี่น้องอ่าพืชบางชนิดครับผม แต่ว่าดินแถวโค้งนี่มองเคยปลูกนี่มันก็ปลูกเอียงก็งามครับผมงาม ถึงว่าเฮาบ่ทันใส่ปุ๋ยหรือเฮาอ้อยปุ๋ยน้อยๆนี่มันก็ซัดขึ้นเด้ครับพี่น้องดินมันก็ต่างกันอยู่ ครับ เอาครับ ก็ได้เวลาอันสมควรครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมมาพาพี่น้องมาเบิ่งผักบุ้งครับผมผักบุ้งแล้วก็ ก็แนะนำเล็กๆน้อยๆครับผมวิธีการปลูกผักบุ้งหว่านผักบุ้งสำหรับผู้ที่สนใจเนาะครับเนาะอาจจะมีประโยชน์สำหรับบางท่านแล้วก็ ผู้ใดก็เคยเฮ็ดหรือบ่เคยเฮ็ดก็ลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็ตามคำแนะนำนะครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากไปฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมวันนี้บ่าวไพศาลครับบ้านสวนครับผมอำลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ